ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะเฮากับนำเรื่องเล่าของคู่รักสายบุญแห่งวงการหมอลำค่ะ เป็นไผไปบ่ได้ค่ะพี่น้องคะนั่นก็คือบอสบอยศิริชัยกับซ้อแอนอรดีนะคะมื้อนี้ค่ะถือโอกาสดีๆค่ะมาบอกบุญอ่า ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะผู้มีใจใสศรัทธาอยากร่วมทำบุญ อ่าใหญ่ในครั้งนี้นะคะนั่นก็คือ บุญมหากฐินนะคะบุญกฐินบุญมหามหาก็คือความใหญ่ความโตอยู่แล้วบุญมหากฐินค่ะ ซึ่งเมื่อนี้นะคะถือโอกาสใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะบอกบุญและเรียนเชิญ พี่น้องแฟนคลับและกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พี่บอยและแอนพร้อมครอบครัว จะทำบุญมหากฐินเพื่ออุทิศส่วนกุศลหาคุณตาของแอนเองนะคะแล้วก็ ขอเรียนเชิญทุกท่านตามกำหนดการข้างล่างนี้เลยนะคะ มาเอาบุญน้ำกันได้จ้า ค่ะนี่ก็คือซ้อแอนอรดีนะคะเพิ่น ได้ออกมาเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกล คนที่พ่อไปใดเพิ่นก็อยากให้ไปร่วมบุญซึ่งเป็นบุญของ เป็นบุญของบ้านซ้อแอนเองนะคะเพิ่นเอาบุญกฐินใหญ่หาพ่อใหญ่เพิ่นนะคะภาษาบ้านเฮาก็คือหาพ่อใหญ่ของซ้อแอนเองนะคะเพิ่นก็เลยอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะไปร่วมบุญในครั้งนี้ค่ะห้าบางเทื่อมัน ตกมันขาดมันตกบ่ได้บอก คิดบ่พอนั่นล่ะค่ะพี่น้องคิดบ่พอหมดสุหูสุคนนะคะก็เรียนเชิญทาง ทางนี้เลยค่ะเรียนเชิญเลยนะคะบอกบุญทุกทุกท่านอยากที่อยากไปร่วมงานค่ะ แล้ว เวลานะคะ กำหนดการค่ะพี่น้องคะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะคะมาเอาบุญน้ำกันครับ บุญมหากฐินบ้านเกิดของแอนเองนะคะเป็นบ้านบ้านห้วยเตยอำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้องบ่ายสามโมงค่ะ บ่ายสามแห่องค์กฐินรอบหมู่บ้าน รถแห่ยักษ์ขาวค่ะพี่น้องค่ะ กลางคืนชมฟรีหมอลำใจเกินร้อยสอดแจ้งจ้างปังโอ้โหพี่น้องค่ะ ว่าแม่นสิได้ตาบุญ มีรถแห่อ้อมหมู่บ้านพร้อมแล้วก็กลางคืน ซ้อแอนบอสบอยเพิ่นก็จับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยไปมอบความสุขความสนุกสนานให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คนที่ไปร่วมทำบุญในครั้งนี้ได้เสพเอาความสุขความสนุกสนานจากหมอลำใจเกินร้อยค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ คู่บุญ คู่บารมี คู่สามีภรรยา ที่เรียกได้ว่า เพิ่นเอิ้นว่าคู่รัก คู่บุญนะคะสำหรับซ้อแอนกับบอสบอยเพิ่นเกิดมาเพื่อกันและกันจะแม่นคือกันพี่น้อง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันค่ะ เป็นคนใฝ่ใฝ่ในการทำบุญ มักทำบุญบ่ว่าสิเป็นแม่นว่าเพิ่นบ่ได้ออกสื่อต่างๆ แต่ว่าจั่งคุณยายสวย คุณยายคุณแม่เพิ่นนี่นำนะคะ คุณแม่แตนนำนี่ค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นสิไปวัดบ่ขาด คือเป็นแม่แม่ออกคำวัดของบ้านโนนสะแบงเองจั่งซี้เพิ่นก็คือเพิ่นครอบครัวเพิ่นอยู่กับบุญมาตลอดที่ยายสิสิเว้ามื้อนี้ค่ะ แล้วพอมีซ้อแอนครอบครัวซ้อแอนเข้ามาเสริมไปอีก เพิ่นก็มักบุญไปนำกันนั่นแหมพี่น้อง คือทางครอบครัวซ้อแอนเพิ่นก็มักทำบุญใฝ่บุญอยู่แล้ว เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าคู่รักคู่บุญแห่งปีสำหรับซ้อแอนกับบอสบอยค่ะเฮ็ดหยังทำหยังก็เจริญรุ่งเรืองค่ะ ถ้าไผบ่ขาดทางนี้นะคะ ค่ะพี่น้องขาเป็นอีหยังที่แบบว่า เป็นบุญใหญ่บุญมหากฐินนี่เป็นบุญใหญ่ค่ะ บุญใหญ่มากๆมื้อนี้นะคะซ้อแอนกับครอบครัวพร้อมครอบครัวน้องอาร์ตอัตชัย แล้วก็คุณแม่คุณแม่แตนเองนะคะบอสบอยเองเพิ่นก็ได้ทำพิธีขึ้นที่บ้านซ้อแอนเองค่ะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องไปร่วมงาน เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่บ่ได้รับการเชิญ ที่อยู่ไกล แต่ว่าเฮาฮักเฮาอยากไปร่วมทำบุญก็เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญทุกทุกท่านนะคะ ให้ไปร่วมบุญในครั้งนี้ค่ะ ค่ะ โอ้ผู้ใดได้ไปร่วมบุญนำก็ถือว่า บุญใหญ่ค่ะพี่น้องเฮ็ดบ่ได้ง่ายเด้ค่ะ บุญกฐินนี่ บุญมหากฐินนี่ทำไม่ได้โดยง่าย บางเทื่อคนที่กำลังทรัพย์น้อยเนาะค่ะทุกมื้อนี่บ่ว่าสิเฮ็ดหยังเนาะค่ะ อันใดอันใดมันก็แพงค่ะ บางท่านบางคนเพิ่นก็ได้ทำบุญบุญแจกข้าวเอานั่นแหมพี่น้องค่ะ บุญแจกข้าวมันก็สิน้อยลงกว่าบุญมหากฐินจักหน่อยนะคะ ค่ะ ที่สิเว้าอยู่นี่ก็คือว่าคำว่ามหากฐินนี่ มันเป็นบุญยิ่งใหญ่ถ้าได้ไปร่วมแล้วเฮาก็มีความอะอิ่มเอิบหรือว่ามีความปลาบปลื้มในจุดนี้นะคะ พี่น้องคะหาเฮ็ดได้ปีละเทื่อค่ะ ปีละเทื่อเท่านั้นสำหรับฤดูกาลบุญมหากฐินค่ะ ปีจักสิช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนี่แหละค่ะเพิ่นสิออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วก็เอาบุญกฐินกันหมู่บ้านต่างๆต่างๆ ที่เพิ่นนี่เพิ่นก็ไปปักกฐินนะคะ ตามพื้นบ้านเฮาเนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็มาบอกบุญค่ะซ้อแอนบอสบอยมาบอกบุญเพื่อให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปร่วมบุญมหากฐินในครั้งนี้นะคะค่ กราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้อยู่ไกลอยู่ไกลค่ะสำหรับซ้อแอนบอสบอยแล้วเพิ่นเป็นคน มักทำบุญนะคะค่ะก็ขอให้บุญกุศลที่ได้ก่อตั้งองค์มหากฐินในครั้งนี้ก็นำพาให้บอสบอยซ้อแอนก็ จากที่ร่ำรวยอยู่แล้วจากที่เจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วก็เจริญรุ่งเรืองไปกว่านี้ก็ร่ำร่ำรวยรวย เพิ่มขึ้นไปอีกร้อยเท่าพันเท่านะคะพี่น้องคะสิได้ มีกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เสกสรรผลงานออกมาให้ เอฟ ซี ได้ชื่นชม สำหรับบอสบอยซ้อแอนนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะยายสิทธิ์ก็นำเรื่องเล่ามาบอกบุญให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปร่วมบุญที่บ้านซ้ำสูงบ้านซ้ำสูง บ้านห้วยเตยพี่น้องขออภัยค่ะบ้านห้วยเตยอำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้องคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากเรื่องเล่าของซ้อแอนบอสบอยไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ